สวัสดีครับ I am Chokoon วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ผมพาเพื่อนผมมาด้วย ผมลง rank ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยโหดเหมือนนักแข่งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะตายตอนท้ายวงก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะลงที่ไหนดี ผมขี้เกียจลงผมให้เพื่อนผมลงดีกว่าครับ ลองดูนะครับว่าเพื่อนผมจะลงที่ไหน ผมว่าเพื่อนผมลงสุสานแน่เลย น่าจะใช่นะสุสาน โอเคเขาลงสุสาน มีคนมาสองคนนะครับ ผมจะไม่บวกกับเขานะครับ เพราะผมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ผมจะไม่ไปบวกกับเขาสองคนนั้นนะครับ ผมจะไม่เข้าไปบวกเลย เขาน่าจะโหด ผมก็เก็บได้ เอ็น เก้าสี่ กับกระเป๋าสองมานะครับ อู้ได้ไอวอลด้วย อ๋อ อันนี้ผมไม่เอานะครับ ผมให้เพื่อนผมดีไหมเนาะ ไม่รู้ดีกว่า เดี๋ยวผม mark ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ mark mark เออ mark เออ mark ยังไงแล้วนะ อ๋อ นี่ พาราฟาวนั่นเหรอ ผมจะไม่เล่นพาราฟาวนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เอส วี ดี นะครับ ผมจะเล่น เอส วี ดี แต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอ อืม ผมต้องรอก่อนนะครับ ได้ด้ามจับสองมาแต่ผมอยากได้ด้ามจับสาม ผมไม่มีนะครับ เพื่อนผมก็ขับชน ชนบ้าน ชนเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะไม่ไปดูนะครับ ผมขี้เกียจครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีปืนชาร์จแต่เพื่อนผมนะมีปืนชาร์จไปแล้ว ก็ไม่รู้ทำยังไงดีนะ เดี๋ยวผมหา เมื่อกี้ผมเห็นคนที่หอดูดาวผมเลยส่องสโคปไปแต่ผมก็ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมไปหาปืนชาร์จแถวๆป้อมดีกว่านะครับ วันนี้ผมอยากเล่น เอส วี ดี กับซองควงนะครับ ไม่รู้จะได้เล่นไหม อืม ได้เกาะสองมา อู้ ได้ ได้ ยู เอ็ม พี มานะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ เพราะผมไม่อยากเค้มนะครับผม ตอนนี้ผมมียาแค่กล่องเดียวผมหายาอยู่นะครับ ผมไปหาเพื่อนผมดีกว่านะครับ ว่าเพื่อนผมมียาไหม เขาคงจะไม่มีหรอกนะเพราะเขาไม่พูด โอเค เขาขับรถไม่รู้ว่าจะมารับผมหรือเปล่า ก็ไม่มารับด้วยนะ เดี๋ยวผมจะยิงรถทิ้งเลย ไม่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  ผมจะไม่ยิง ว้าว ได้ เอ็ม พี สี่สิบ มา เตรียม เอ็ม พี สี่สิบ ไว้ก่อน เพื่อนผมบอกเจอคนนะครับ เจอคนอยู่ที่ไหน ผมรอเพื่อนผมบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้วอเพื่อนผมไปก่อน เพื่อนก็ไม่ยอมเก็บนะครับ ผมต้องเก็บไปก่อนดีไหมเนาะ ผมให้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้โวให้เขามาเก็บนะครับ ผมฟังเรียกเขาเขาคงจะได้ยิน โอเค ได้กระสุน เอ อาร์ เยี่ยมไปเลย เอ้าเพื่อนผมบอกมีคนจริงๆครับ อยู่แถวเสานะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าผมมองไม่ผิด เดี๋ยวผมจะยิง ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ผมต้องหลบหลังรถแทรกเตอร์ก่อนนะครับ ผมจะโดดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมดูอีกฝั่งหนึ่ง เขาน่าจะมาเป็นที่สองนะครับ นั่นไงที่สองคนผู้หญิงกับผู้ชาย อืม เดี๋ยวผมจะฆ่าผู้หญิงก่อนนะครับ เพราะผู้หญิงน่าจะลงไปอีกทางหนึ่ง ผมคาดคะเนไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผมจะใช้ ผมว่าผู้หญิง ตัวคนนึงคนนั้นน่ะ ไม่รู้ใครแหละ จะไปบ้านไหนเอลแหละ แล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้ เอส เอ็ม จี อาร์ หรือว่า เอ็ม พี สี่สิบ นั่นแหละครับ ผมพูดผิดครับ แล้วเพื่อนผมก็ส่งสไนเอ่อคาเก้าแปดอยู่ ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ อยู่แต่ตรงนั้นแหละครับ เมื่อกี้ผมเห็นผู้ชายเดินไปด้วยนะครับ เพื่อนผมก็บอกมาอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมตามชาร์จด้วยแล้วกัน โดดไม่ขึ้น เพื่อนผมทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมตามไปแล้วกัน นั่นไงเจอคนแล้ว เดี๋ยวผมตามไปคิวเขาเลยนะครับ วันนี้กะไว้ว่าต้องมากกว่าสามคิวนะ สามคิวก็ได้ ผมต้องกะให้ได้กว่านี้นั่นแหละ เฮ้ยนั่นไงผมเห็นอีกตี้หนึ่งครับ เพราะว่าเพื่อนผมลงมาเป็นตี้สองครับ ก็น่าจะสองคนทั้งหมดนั่นแหละ เฮ้ยเจอคน เป็นผู้หญิงอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้ผมยิงก่อน ผมหาที่ยิงก่อน ผมเดาว่าวันนี้ผมอยากเล่นซองควง เอ๊ะ ผมต้องเล่นได้เล่นซองควงแน่เลยวันนี้ ผมต้องเล่นซองควงให้ได้ ยิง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 ไม่ค่อยรัวเลยเพราะผมไม่มี skin นั่นไงยิงยิงเออล้ม ผมซ้ำก่อนนะครับ ปุ๊บปุ๊บเอ้าติดกระทะเพื่อนผมซ้ำมาแล้วอู้ได้ เอส วี ดี แล้วตามใจต้องการอุ้ยได้ซองควงด้วย เฮ้ยอู้หยิบผิดปืนอีกแล้ว เดี๋ยวผม นั่นไงกระสุนแต่ผมทิ้ง ผมอยากได้ กระสุน เอส จี นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมเห็นแววหรือเปล่านะครับผมดูก่อน ว่าศพเขามีอีกไหม เมื่อกี้ผมดูผิดผมกดผิดครับ ต้องทิ้งกระสุน เอ อาร์ ก่อนแล้วผมจะหยิบมานะครับเพราะสองพวงมันมีแค่สองนัด ตอนนี้วงบีบแล้วผมว่าเฮ้ยนั่นไงมีรถสปอร์ตอยู่เดี๋ยวผมไป เฮ้ยรถสปอร์ตเห็นแล้วเดี๋ยวผมไปขับรถสปอร์ตก่อนนะครับ เพื่อนผมบอกจะเล่นนอกวง ถ้านั้นเพื่อนก็ต้องระวังเราระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขับรถสปอร์ตซิ่งก่อนนะครับ มันยังวังแหวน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  ผมได้ skin ใหม่นะครับนั่นไอ้คนคนยิงยิงยิง เออแตก ผมไม่ไปเก็บศพเขาดีกว่า ผมดูคนแต่ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมไปหยิบแล้วกันนะครับ เพื่อนผม เลือดลดรัวๆเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมว่า ไม่ผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็น airdrop แน่เลยไม่ airdrop ก็รถบิ๊กผมขับไปดูก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนว่าถ้าผมเจอรถบิ๊กฟุต บิ๊กฟุตแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนถ้าผมเจอรถบิ๊กฟุตแล้วเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนขับรถบิ๊กฟุตไปช่วยผมนะครับ ไม่รู้ว่าใช่รถบิ๊กฟุตหรือเปล่าแต่ว่า ถ้า airdrop ถ้า airdrop แจกไอ้วอลก็ดีนะมันแจกนั่นแหละอ้าวโหรถบิ๊กฟุต เดี๋ยวผมบอกเพื่อนผมก่อน เพื่อนมาเอารถบิ๊กฟุตเร็วตรงนี้มีอยู่ ที่มันเป็น airdrop สีเหลืองๆขึ้นมาคล้ายๆ airdrop ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเพื่อนมาหยิบนะ ตอนนี้ผมก็ขับรถแถว โรงเก็บเครื่องบินไหมไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ขับอยู่นะครับ อุ้ยเห็ดเลเวลสาม สองอันเลยไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าอันนั้นใช่เห็ดเลเวลสามโอเคเห็ดเลเวลสามผมก็จะเป็น เห็ด ผมจะได้สองร้อย อี พี สองร้อยเลยนะครับ สีเหลืองๆพวกคุณ พวกคุณเห็นไหม นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปแถวแถวแถวหินที่โพชิงนกแล้วกันนะครับผมขับรถไปก่อน แงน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  ผมว่าอย่าทำเสียงเลยดีกว่าครับ ปล่อยให้รถขับเองดีกว่านะครับว่า ผมก็ขับรถไป ไหนหินนั่นไงหินหิน หยุดหยุดหยุด บอกให้หยุด เฮ้ยคนคน เขาขับมอเตอร์ไซค์อยู่เดี๋ยวผมจะยิงเขา เฮ้ยเขาซ้อนอ่ะ มีสองคนด้วย เอ้าเขาหายไปเฉยเลย เขาอีกตัวหนึ่งอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผมว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่าจะอ้อมหลังไปอยู่กับพวกเขานะครับ นั่นไงผมยิงได้แล้วเขาไม่ยอมโผล่มา เดี๋ยวผมต้องรอลิงเขา ผมต้องระวังหลังให้ดีผมมีไอวอลแค่สองลูกนะครับ เฮ้ยผมเห็นไอวอลไม่รู้ว่ามีคนไหมไม่น่าจะมีคนนะ เดี๋ยวผมค่อยส่องดูแล้วกันเดี๋ยวผมว่าผมยิง อันนั้นควันก่อนนะครับให้มันแตกแล้วผมจะได้ยิงควัน ตรงนั้นผมเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมค่อยยิงแล้วกัน รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะยิง ผมว่าผมกลับไปที่เดิมดีกว่าเพราะวงมันมาแล้วเดี๋ยว ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าผม ว่าที่อยู่หลังหินนี่แหละน่าจะดีที่สุดแล้ว ผมก็ส่องดูว่าไม่มีคนเดี๋ยวผม ยิงถังควันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ยิงถังแดงทีหลังแล้วกัน ก็ส่องไม่เห็นนะครับผมดูก่อน นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วผมยิงตรงนั้นอืมควันมาแล้วเดี๋ยวผมยิงถังแดงก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยยิง เพราะเดี๋ยวเปิดไปแต่ต้องมีคนออกมา ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะยิงถังแดงผมส่องดูคนนะครับ เผื่อจะมีคนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็ดูวงนะครับ เพื่อนผมขับบิ๊กฟุตมาแล้วตอนนี้นะครับขับมาที่ผมอยู่นะครับ ตอนนี้ขับมายัง เร็วเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมโดนยิงแน่เลย จากทางขวาผมแน่เลย ตรงที่มันอยู่ ที่มันมีรถตุ๊กๆทางตรงนั้นน่ะผมว่าผมโดนยิงแน่เลย ผมต้องระแวงก่อน ผมเฉียว ใช้ เอ็ม ห้าร้อยยิง ยิงถังแดงเรียบร้อย ผมเห็นเพื่อนผมแล้ว นั่นไงผมเห็นแล้ว เขาขับรถไปทำอะไรซึ่งนั่นน่ะ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บตั้งไอ้โฟ สับสองควงยิงยิงอืม ซ้ำซ้ำ ผมกลัวว่าจะมีเพื่อนมาชุบนะครับแต่ผมเจ็บมากเลยตอนนี้ผมกดอันโลกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ผมน่าจะเจ็บหนักนะ เดี๋ยวรอ อี พี พุ่งดีกว่าผมว่าผมใช้อินฮาเลอร์ เขาไม่ค่อยมีของแต่อย่างน้อยก็เอายากับ เอ อาร์ มาให้ผมนะครับก็ดีอยู่นะครับ ผมขี่รถสปอร์ตต่อดีไหม ขี่ แมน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  ผมว่าผมน่าจะโดนยิงนะครับ จากที่นี้เพราะว่าคนนั้นยังไม่ออก ผมส่องดูเขาอยู่ตลอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน ไอ้วัวผมหมดแล้วอ้าโดนดาวแล้ว ผมลบก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาจับเพื่อนชุบหน่อย ชุบชุบตั้งไอ้วัว ยิง อ้ายิงไม่ ไม่ เจ้าแพทหนึ่ง ผมจะขึ้นไดมอนด์ให้ได้นะ ผมขึ้นไดมอนด์แล้วแต่ผมตกนะครับเหลือแพลตินัมไอวีนะครับ เดี๋ยวคุณขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย